กินข้าวบ้านทำเลบาลีสามาพอทำงานบ้านเละาลลบาลลีลงมาพอออกไปเที่ยวบ้านอพิงลลบาลลีช่วยเลยมาพอหาอะไรทาบ้านตะคุคุชาลงมาพอมีอะไรกินบ้าน สาเสียบารยมีชีเลยยังเหลืออะไรบ้านบารยมีเจงเทเลยมีอะไรทำบ้านบารยมีเลบกเสียชีเลยไปบ้านไม่ไปบ้านตัวไหลมาตัวไหลไปทำบ้านไม่ทำบ้านเล่ไหลมาเล่ไหลไปอย่าใช้หมดเก็บไว้ใช้บ้านอากมาัโตเนี่ยน่าตงผูกเลยเตงทางมะบ่ พักผ่อ,บอบมบ้านอันล y เล b a l อยู่องมาป่เป็นยังไงบ้านเป็โลนเนตีนเลยดีบ้านไม่ดีบ้านเก่าไหลมาเก่าไหลไบ